I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มแน่ โดยครับเนื้อเต้นนะครับปูดเบลลิงแฮมอยากย้ายซบลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์ว่ายังไงปูดเบลลิงแฮมอยากย้ายซบลิเวอร์พูลอยากซบหงส์แดง เกล็ดอิกเน็ตนะครับอดีตมิดฟิลด์ระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงเปิดเผยชนิดไม่กลัวหน้าแหกว่าจูดเบลลิงแฮมดาวเตะทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กระหายที่อยากมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนแล้วหลังได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ อีกเน็ตนะครับเปิดเผยกับสื่อเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนว่าพ่อค้าแข้งในวัย 18 ปีก็ได้บอกกับใครต่อใครแล้วนะครับว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงแม้เขาจะเพิ่งอำลาเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปร่วมทีมเสือเหลืองเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ก็ตามนะครับ ผมคิดว่าผมได้ยินมาจากเจ้าหน้าที่แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมได้ยินมาจากไหนแต่ที่แน่นอนว่าเขาบอกว่าเขาจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลอดีตกองกลางทีมมิดเดิลสโบรระบุต่อ BBC Sport ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมหรือหลังจบซีซั่นผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างแน่นอนส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อของเมืองเมอร์ซีไซส์ร่วมละเลงข่าวของลิเวอร์พูลที่สนใจในตัวเบลลิงแฮมมานานแล้ว และพร้อมเจรจาดึงเขามาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อย่างไรก็ดีนะครับเซบาสเตียนคาร์ผู้อำนวยการกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เคยให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ว่าไม่สนใจข่าวลือดังกล่าวมากนักเขาเป็นนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จูดเบลลิงแฮมได้รับความสนใจจากหลายทีมไม่เฉพาะแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่เขาไม่มีเงื่อนไขการฉีกสัญญาเขารักและสนุกสนานกับการเล่นให้กับที่นี่ไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่าเขาจะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในเร็วๆนี้ เป็นเรื่องที่ดีที่มีการคุยกันถึงนักเตะของเรามันแสดงเห็นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราต้องการแชมป์แต่เราต้องการเก็บนักเตะเอาไว้เช่นเดียวกัน เซ็นผมทีอีวานโทนี่อ่อยสุดตัววันซบหงแดงแม้นั่งเป็นตัวสำรองก็เอาอีวานโทนี่นะครับกองหน้าสโมสรเบรนท์ฟอร์ดออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่กักความรู้สึกของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับว่าหากมีการติดต่อมาจากลิเวอร์พูลตัวเขานั้นก็จะตอบรับในทันทีและเชื่อมั่นว่าความสามารถของเขานั้นไม่ใช่นักเตะที่จะต้องมานั่งอยู่แค่มานั่งสำรองอย่างเดียวเท่านั้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากให้นั่งเป็นตัวสำรองเขาก็ยอมขอเพียงแค่ได้ซบลิเวอร์พูลโดยก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานั้นโดยหลังจบเกมนักข่าวในสนามจับภาพที่เจอร์เก้นคล็อปที่ยืนพูดคุยกับอีวานโทนี่อยู่พักหนึ่งซึ่งหลายฝ่ายก็ได้นำเรื่องนี้ไปตีความนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะกำลังชวนอีวานโทนี่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นั่นเพราะบอสใหญ่แห่งหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เห็นฟอร์มของนักเตะรายนี้แบบเต็มๆ2ตาแล้วในเกมในนัดนี้ โดยกองหน้าวัย 24 ปีนะครับรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการช่องหนึ่งของ YouTube ที่มีชื่อว่า t o l e s Media โดยทีมงานรายการนี้ก็ได้ยิงคำถามใส่เขานะครับว่าคุณจะเลือกเล่นให้กับทีมไหนระหว่างการนั่งเป็นตัวสำรองที่ลิเวอร์พูลหรือกับการเป็นกองหน้าตัวจริงที่ลีดยูไนเต็ดซึ่งอีวานโทนี่ก็ตอบกลับไปว่าแน่นอนสิผมจะต้องเลือกลิเวอร์พูลแน่นอนอยู่แล้วแต่คุณมองผมผิดไปอย่างหนึ่งนะผมเลือกลิเวอร์พูลเพราะผมคิดว่าผมมีความสามารถที่เพียงพอและสามารถก้าวขึ้นมาขึ้นเป็น 11 ตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลได้ไม่ใช่แค่ตัวสำรองตามที่คุณคิดเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ อีวานโทนี่นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดเผยอย่างชัดเจนถึงความต้องการของเขาที่อยากจะย้ายไปสู่สโมสรในดวงใจอย่างลิเวอร์พูลแม้ว่าจะอยู่ในฐานะตัวสำรองก็ตามนะครับโดยนักเตะวัย 25 ปีนะฮะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วจากการซัดไปถึง 31 ประตูในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จแม้ว่าซีซั่นปัจจุบันนะครับตอนนี้เจ้าตัวทำไปเพียงแค่ 3 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 11 นัดในทุกรายการแต่ก็ยังถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีและเป็นกำลังสำคัญให้กับแนวรุกของทีมเบรนท์ฟอร์ดในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็เปิดเผยนะครับว่าตัวเขานั้นเป็นแฟนบอลตัวยงของหงส์แดงมาตลอดชีวิตโดยล่าสุดเมื่อถูกถามถึงโอกาสการย้ายไปเล่นกับทีมในฝันอีกครั้งเจ้าตัวก็ตอบว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วถ้าพวกเขามาเคาะประตูเรียกผมที่หน้าบ้านผมก็จะไปอยู่กับพวกเขาในทันทีอีวานโทนี่กล่าวทิ้งท้าย มาเน่ลั่นอยากเห็นลิเวอร์พูลไร้พ่ายตามรอยอาร์เซนอล ซาดิโอมาเน่ปีกจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาอยากเห็นต้นสังกัดทำงานไร้พ่ายในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เหมือนกับที่อาร์เซนอลเคยทำเอาไว้เมื่อซีซั่น 2003-2004 ในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค จากผลการแข่งขันในเกมล่าสุดที่หงส์แดงทำได้แค่เสมอกับไบรตัน 2-2 ในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้พวกเขายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้โดยแบ่งเป็นชนะ 11 และเสมอไป 4 นัดจากทั้งหมด 15 เกมทุกรายการ และขออีกเพียงนัดเดียวนะครับพวกเขาก็จะทำสถิติเทียบเท่าที่เคยทำเอาไว้ 16 นัดในซีซั่น 2008-2009 มาเน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งเป้าที่อยากจะเห็นลิเวอร์พูลไร้พ่ายในศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้หลังจากลงเล่นไป 10 นัดชนะ 6 และเสมอ 4 ตามรอยของอาร์เซนอลชุด Invincible ที่เคยทำได้ในซีซั่น 2003-2004 นี่เป็นลีกที่แข็งแกร่งมากๆแต่เราก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะไม่แพ้ใครแน่นอนว่าเราพยายามที่จะเอาชนะให้ได้ทุกแมตช์ด้วยนะครับซึ่งเราก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนักแต่เราจะพยายามเพราะมันมีความเป็นไปได้ ผมมีความสุขมากๆกับการได้ออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ของเราและตอนนี้เราก็ต้องพยายามให้หนักขึ้นอีกนิดหนึ่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายในซีซั่นนี้มีทีมใหญ่ๆหลายทีมที่มีลุ้นแชมป์อยู่มากมายซึ่งเราจะต้องเล่นกันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเกมและเราต้องพร้อม 100% ด้วยมาเน่กล่าว
Head is heavy, let me lay it down.
มาเน่ยืนยันเฟอร์มิโนคือหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดในโลก ซาดิโอ มาเน่นะครับปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลเชื่อว่าโรเบโต เฟอร์มิโนยังคงเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อทีมและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูได้น้อยก็ตามในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงนะครับของเจอร์เก้นคล็อปออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยังไม่แพ้ใครและยิงไปถึง 44 ประตูในทุกรายการโดยมีโมซาลาห์นำเป็นดาวซัลโวของลีกอยู่ที่ 15 ประตูขณะที่สตาร์ชาวเซเนกัลก็ยิงไป 7 ประตูจาก 13 เกม ส่วนกองหน้าทีมชาติบราซิลที่ทำไปแล้ว 6 ประตูโดยเพิ่งยิงแฮตทริกได้ในเกมกับวัตฟอร์ดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ผมคิดว่าส่วนหนึ่งของฟุตบอลก็คือการที่แฟนบอลต่างพูดถึงนักเตะที่ยิงประตูได้แต่ผมพูดอยู่เสมอและจะพูดอีกครั้งนะครับว่าถ้าไม่มีเฟอร์มิโนเราจะไม่ใช่ทีมอย่างทุกวันนี้อย่างแน่นอน ในช่วง 5 ปีผมได้ลงเล่นกับเขาคุณได้เห็นจำนวนการผ่านบอลและการทำแอสซิสต์อย่างมากมายและคุณก็ยังจะได้เห็นเขาเล่นเกมรับช่วยทีมของเราอีกด้วยนะครับ การยืนตำแหน่งระหว่างลายของเขานั้นซึ่งสร้างช่องว่างที่ทำให้พวกเราเล่นได้ง่ายขึ้นดังนั้นผมจึงคิดว่าเฟอร์มิโนเป็นคนที่เหลือเชื่อมากๆเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าบ๊อบบี้นั้นยอดเยี่ยมมากและมีความสำคัญกับพวกเราขนาดไหนแต่บางทีหลังจากที่ยิงแฮตทริกได้ผู้คนก็จะเริ่มพูดถึงเขามากขึ้นแต่แน่นอนว่าภายในทีมของเรารู้ดีว่าบ๊อบบี้นี่แหละคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกมาเน่กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ
Your stories, they come from the heart, glue me together.